สวัสดีครับพบกับผมแล้วครับต๋องฟอร์ดปทุมครับวันนี้นะครับผมจะพาผู้ชมทุกท่านนะครับมาชม Next Gen Ranger อีกหนึ่งรุ่นนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับยอดขายอันดับหนึ่งของ Ford Ranger ณตอนนี้ก็ว่าได้ครับซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่น XLS นะครับราคา 879,000 บาทนะครับตัวนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้านะครับถึง 170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร เดี๋ยวผมพาไปชมเลยครับว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างแต่รับรองคันนี้แต่งหล่อๆแน่นอนมาชมกันเลยครับ คันนี้นะครับได้แต่งเป็นตัว Raptor นะครับแปลงเป็นหน้า Raptor ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้านะครับทรง Raptor นะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยมาพร้อมนะครับตัวไฟสิวนะครับ3ดวงแบบนี้เลย ตัวฟอนต์ของเขานะครับตัว FORD ใหญ่ๆแบบนี้มาพร้อมสีดำนะครับแบบนี้เลยหรือถ้าลูกค้าท่านใดอยากให้เปลี่ยนเป็นสีอื่นแจ้งได้นะครับตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีของฟอนต์ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของชายกันชนนะครับกันชนตัวนี้ก็คือเทียบนะครับเหมือนตัว Raptor แท้เลยนะครับแกะแบบมาเหมือนตัว Raptor แท้เลยนะครับ อัตราส่วนแบบ1 ต่อ 1เลยครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะครับล้อเดิมนะครับตัวนี้เป็นล้อเดิมขนาด 17 นิ้วนะครับที่มาจากโรงงานนะครับตัวนี้ได้เปลี่ยนเป็นล้อใหม่ขนาด 20 นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นลายเขากวางนะครับรัดด้วยยาง RT นะครับตัวนี้ ยางมาใหม่นะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม ซีรีส์ยางของเขานะครับ275 55 R20 นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับชอบนะครับ feeling เดิมสไตล์เดิมสมรรถนะเดิมในการขับขี่นะครับ เน้นย้ำนะครับ ใช้แบบทรงนี้จบแน่นอนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเป็นทรงยกสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นยกสูง1นิ้ว2นิ้วนะครับลูกค้านะครับสิ่งที่ลูกค้าต้องเพิ่มคือ1เลยปีกนกนะครับ2ลูกหมากกันโคลง ถ้าจะให้จบนะครับช่วงล่างแน่นๆนะครับลูกค้าต้องเพิ่มเป็นตัวโช้คนะครับหาเป็นตัวโช้คดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว sub tank ตัว monotube แบบดีๆนะครับช่วงล่างหรือสมรรถนะถึงจะใกล้เคียงของเดิมนะครับผม ต่อมานะครับ ในเรื่องของชุดอุปกรณ์มาตรฐานนะครับผมได้ฟรีให้ลูกค้านะครับทุกคันไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกรอบป้ายผ้ายางคิ้วกันศาสตร์พวกนี้นะครับ เบ้ากันรอยพวกนี้นะครับก็คือเพิ่มให้ลูกค้าทุกคันนะครับ มาชมด้านท้ายกันบ้างครับด้านท้ายตัวนี้นะครับได้เสริมเป็นตัว ราวเป็นตัว roll bar นะครับงานตัวนี้เป็นของ Outlander นะครับ นี่แบบนี้เลย ซึ่ง roll bar ลูกค้าก็เลือกได้นะครับมีหลายยี่ห้อหลายทรงหลายแบบนะครับอยากได้แบบไหนนะครับก็คือทักเข้ามาได้เลยแจ้งเข้ามาได้เลยครับว่าอยากได้รูปทรงแบบไหนนะครับ ในส่วนของไฟท้ายครับตัวนี้ไฟท้ายได้เปลี่ยนเป็นไฟท้าย Full LED นะครับซึ่งของเดิมเขาจะเป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนธรรมดานะครับ ในส่วนของ ฝาครอบท้ายนะครับ ฝากระบะท้ายนะครับ ก็คือตัวนี้ได้ใส่เป็นตัวฝาครอบเบนซ์โลโก้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำด้านนะครับ เสริมนะครับเป็นตัวอะคริลิกสีดำแบบนี้นะครับ เพิ่มตัวอักษรนูนแบบนี้คำว่า Ranger แบบนี้เลย กันชนท้ายนะครับ ตัวนี้ได้เป็นกันชนท้ายเดิมครับผม ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านข้างด้านนี้กันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันบ้างนะครับ รุ่นนี้อย่างที่แจ้งครับ ตัวนี้รุ่น XLS นะครับ จะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ เป็นมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้า เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ หน้าจอคนขับ 8 นิ้ว หน้าจอกลาง 10 นิ้วนะครับ เป็นตัว Sync 4A นะครับ ตัวนี้รองรับ ทั้ง Android Auto และก็ Apple CarPlay นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับชุดแต่งนะครับ ของเจ้า XLS คันนี้นะครับ แต่ง clean clean เน้นสมรรถนะเดิมนะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจแนวทางการแต่งแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อผมได้ครับต๋องฟอร์ดปทุมครับ เบอร์โทร 0847138838 รับรองมีโปรโมชั่นดีๆ ชุดแต่งเด็ดๆ แบบนี้ทุกคันแน่นอนครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ